วัสดีนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มื้อนี้พ้อกันที่อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ มื้อนี้มาตีเทิร์นรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ อ่า เดิมเป็นรถกระสอบนะครับ ลูกค้าเพิ่นไปติดตั้งเป็นถังอุ้ม เพื่อให้ ทันสมัยนะครับ เข้ากับสมัยเข้ากับความนิยมนะครับ นี่สภาพรถของเพิ่นนะครับ อีพอนะครับ เจ้าของรถ เป็นสีนำไปเทิร์นนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญของเฮานะครับ นี่สภาพสวยนะครับ กำลังใส่แบตนะครับ พอดีรถแบตเบิดนะครับ ก็รถแต่งข้อนะครับ เฮ็ดเป็นข้อสปริงนะครับ เฮ็ดเกี่ยวดันข้อสปริง เออสตาร์ทติดตึมนะครับ เครื่องนิ่มนะครับ
แท็กเปลี่ยนด่วนหรือบ่ครับ
หืมเปลี่ยนว่าเกี่ยวเข้าสิเลี้ยวนั่น
บ่เปลี่ยน
มันมันแล่นออกก็เลย เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนสองข้างเลยบ่ครับ
เปลี่ยนทั้งสองเลยแล้วใหม่เปลี่ยนของใหม่เบิดแล้วนี่
ก่อนก่อนสิเลี้ยวเข้าปีบางหันเนาะครับ
เออก่อนเสียเขาเปลี่ยนหัน บ่ได้เปลี่ยนแต่เรื่องอะไรล่ะ
อ๋อสกีมัน
สกีมัน
แท็กศูนย์บ่อีพอ
แท็กศูนย์
แท็กศูนย์นะครับทั้ง ทั้งสองข้างนะครับ เปลี่ยนปีที่แล้วนะครับนี่ สองข้างเปลี่ยนปีที่แล้ว เทตะแกรงกลมแบบนี้ก็ยังหล่อนดี
เดี๋ยวไปเกี่ยวเขาหน้าปังมันบ่ได้เนาะก็เปลี่ยนใหม่ซะเนาะ
ตู้ใส่ใส่เหรียญใหม่บ่
ครับใส่ลีดใหม่ผู้ลีดใหม่
รถงามเรือนะครับหนวดกุ้งก็ไป ใส่หนวดกุ้งรถใจนะครับรถเกี่ยวใหญ่ เป็น เกี่ยวดันเสริมเหล็กนะครับ แต่งสมบูรณ์นะครับพร้อมใส่ เป็น ระบบ การถ้อยเข้ากับ ตู้ก็เป็นของ ของศูนย์นะครับ ระบบศูนย์ ตู้ศูนย์นะครับ